ข้อความที่ไพ่จะสื่อถึงคุณในวันนี้นะคะ เรามาดูกันสื่อถึงคุณคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่แคร์แล้วอะนะคะทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้คุณเสียใจนะคะ นั่นสื่อถึงว่ามันเป็นจุดที่คุณน่ะต้องปล่อยวาง เลิกสนใจนะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาถามตัวเองว่าความสัมพันธ์ในจุดๆเนี้ยโลกใบเนี้ยที่มีเขาอยู่อะนะคะ ถามตัวเองว่าในวันเนี้ยนะคะ สุขกับทุกข์อันไหนมากกว่ากัน ให้ฟังเสียงของตัวเอง เพราะอย่าลืมว่าคุณน่ะมีพลังงานที่ซื่อสัตย์กับความรัก คุณมีพลังงานที่จะทำให้คนที่คุณรักมีความสุข แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์มันต้องไม่ใช่แบบสุขเพียงฝ่ายเดียว มันต้องแบ่งปันกันทั้งคุณและเขา เขาก็ต้องทำให้คุณมีความสุข ไม่เสียใจ ไม่มีน้ำตาเหมือนกันนะคะ อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณนะคะ นั่นสื่อถึงได้เลยนะคะว่า เชื่อเถอะว่าความรักที่มันจบลงนะคะ ที่คุณจับได้ว่าเขาทรยศเขาหักหลังเขาเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าความดีที่คุณได้ทำมา มันทำให้ถึงเวลาที่คนคนนี้นะคะ ซึ่งบางทีมันเหมือนกับว่าในช่วงระยะเวลาที่คุณใช้ร่วมกันกับเขาอ่ะ มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณรู้สึกดีรู้สึกรักเขา และอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลน่ะให้เขาอ่ะได้ปรับ ได้รับได้สัมผัสถึงคุณค่าความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาว่าคนคนนี้จะปรับไหม จะปรับศีลของเขาให้เท่ากันกับคุณไหม เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันเดินต่อ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไป จักรวาลได้เห็นแล้วว่าคนคนนี้ไม่ปรับ แต่กลับเพิ่มความเห็นแก่ตัวมากขึ้น แต่กลับเอาเปรียบในความสัมพันธ์คุณมากขึ้น แต่กลับด้อยคุณค่าของคุณมากขึ้น และทำให้คุณเสียใจมากขึ้น และมันก็คงเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลมั่นใจแล้วแหละว่าไม่อยากที่จะให้คุณน่ะถูกเอาเปรียบเสียน้ำตาทุกข์ไปมากกว่านี้ มันเลยมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณถึงจุดที่แบบสุดๆละ ตัดจบเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ไม่มีใจอาฆาตแค้น กรวดน้ำให้เขาไปจะได้ไม่แบบไม่มีกรรมไม่ผูกเวรผูกกรรมต่อกันอีก ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือแม้แต่ภพไหนๆก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อในวันนี้เนาะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย